สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะ ชื่อร้านอะไรนะพี่อ้อ
ร้านกาแฟสยาม
ชื่อร้านกาแฟสยามนะคะ เห็นพี่อ้อบอกว่าเจ้าของร้านนะคะ เขาเป็นอะไรนะ เขาได้รางวัล อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวให้พี่อ้อบอกนะคะ
เป็นแชมป์ประเทศไทยค่ะ
เอ๊ะจำไม่ค่อยได้ แล้วเดี๋ยวไปกันเลย รู้สึกว่าน่าจะอยู่แถวอำเภอยางชุมน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับพี่อีกคนหนึ่งที่บิ๊กซีก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ ระหว่างติดไฟแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำผู้ร่วมทริปนะคะ คนแรกนะคะ พี่อ้อค่ะ จำได้ไหมคะ เพื่อนเก็บเห็ดของเรานั่นเอง เพื่อนร่วมทริปเก็บเห็ดของเรานั่นเอง พี่พี่อ้อนี่จะเป็นคนนำทางไปนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปรับพี่อีกคนหนึ่งนะคะ ที่มาจากไพบึงนะคะ พี่นวลสุดสวยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ดูทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสำหรับทางไป เดี๋ยวจะให้พี่อ้อแนะนำอีกทีนะคะ เพราะว่าเอ๊ก็ไม่รู้จักทางนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวบิ๊กซีรอกันก่อนนะคะ เพราะว่า คนที่โทรตามเราเขายังไม่มาเลย ตอนนี้แขกของเราก็มาแล้วนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปเดินบิ๊กซีก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าห้างเขาเปิดแต่ข้างนอกแต่ข้างในเขาไม่เปิด เดินหาเจ๊ก่อน จอดได้ชิดมากค่ะ นู่นหรือเปล่า ไม่ใช่ หลาน หลานตัวไม่น้อย เจอแล้ว
โอ้โหแต่งตัวเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ไม่อยากไปไหนเลยอ่ะ ไม่อยากไปด้วยเลย
ไม่อยากไปด้วยเลยอ่ะ
หวังจริง ไม่อยากไปด้วยเลย
คือคือเปรี้ยวอ่ะ สบายดี
สบายดี
อือฮึ
อันนี้ น้าเอ้น้าอ้อ
คนนี้นะคะที่เขาทำให้เราต้องมาช้านะคะ แล้วเราก็
ไม่รู้นะคะที่ว่าปวดขี้
ต้องเข้าไปรอในห้าง
คือประมาณว่าปวดขี้อะค่ะ
นี่ครบแล้วนะคะ
เจ้าของรถจะซกมกหน่อย
ก็จะมีดิฉันนะคะคนงาม แล้วก็พี่อ้อนะคะ แล้วก็พี่นวลน่ารักนะคะ แล้วก็น้องอะไรชื่อน้องอะไร
น้องหยกค่ะ
น้องหยกนะคะ
น้องโยกค่ะ
น้องหยกเป็นสมาชิกใหม่นะคะ เดี๋ยวสักพักน้องก็จะไม่ค่อยอยากไปไหนด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะฝากพี่นวลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะฝากพี่อ้อนะคะ ถือแล้วพี่อ้อก็แนะนำทางนะคะ ว่าไปทางไหนนะคะ โอเคนะคะ เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ตึ๊ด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 
อ่ะดูบรรยากาศที่หน้าร้าน
ไหนอะป้ายใหญ่ๆ กาแฟสยามนะคะ
แชมป์ประเทศไทยค่ะ
เขาบอกว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยนะคะ เป็นเพื่อนพี่นวลนะคะ
ไปลองดูนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านกันนะคะว่า
ลองไปดูซิว่าอ่า
แชมป์ประเทศไทยเนี่ยอร่อยขนาดไหน อุ๊ย
แล้วมีเมนูอะไรที่เป็นแบบ signature ไหมเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านแจ้งว่าวันนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ
เย้แล้วก็มาถึงแล้วนะคะนี่ ร้านกาแฟสยามไปเดี๋ยว
ไหนป้ายอยู่ไหน
เป็นบ้านมาถึงตั้งนาน
นี
นี่ถึงแล้วนะคะไปเรามาเข้ามาด้วยกัน
่
อันนี้เป็นทางเข้าอีกทาง
จะได้กินข้าวแล้ว
ทางเข้าอีก
โอ้ทางเข้าอ่ะ สวยมากเลย มีกล้วยไม้ด้วยอ่ะพี่นวล
มีป้ายราคามันด้วยเหรอ
ข้างล่างนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟเลยนะ เฮ้ย มีป้ายอันนั้นด้วยอ่ะ อ่านให้ฟังหน่อยสิเขาว่ายังไง
ไหน อ๋อไปดู
เอาไม่เฝ้าต้นกล้วยเราเหรอ
นี่ผู้จัดการร้านนะคะ อันนี้นี่นี่เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน เจ้าของร้านเจ้าของร้านเซฮายหน่อย
อันนี้เจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อพี่ต้องนะคะ
ครับผม
เป็นเจ้าของร้านนะคะ ทำไมร้านนี้ถึงชื่อกาแฟสยามคะ
อ่ะ ก็เราอยากให้มีความเป็นไทยนะครับ
อืม
นั่นแหละครับ
จบ
ใช่ใช่
จบแบบง่ายๆเลย
ก็แค่นั้นทำไมทำไมร้านไปร้านนั้นต้องชื่อสตาร์บัคไปไปร้านนี้อ่าสตาร์บัคอย่างฝรั่งนะแต่เวลาไปร้านของคนไทยด้วยกันก็มีอย่างร้าน
อือฮะ
เอ่อ เวล่าอย่าง ทีคาเฟ่สักอย่าง ทำไมไม่เห็นชื่อไทย
อืม อันนี้คือเหตุผลที่เป็นชื่อร้านนี้
ว้าว
เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตเดินชมรอบร้าน
เอาตามสบายเลย
แล้วก็
ทำทีเป็นขอ
เอ้ย
<laughs> ครับ
นี่ให้ความร่วมมือหน่อยดิ
เราก็ปกติ ไม่ใช่ปกติเราก็ไม่เป็นคนไม่มีมารยาทไงแต่ว่าวันนี้เราต้องเป็นคนมีมารยาทไง
อ๋อครับ
เราก็มาที่เขาไงแต่วันนี้เราจะพาเดินเดินไปรอบร้านนะคะ ว่าที่ร้านมีอะไรบ้างแล้วก็มีวิวอะไรบ้างแล้วก็จะให้พี่นวลรีวิวกาแฟแล้วก็ขนมให้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่คอกาแฟก็เลยจะไม่รู้ว่ากาแฟ
อืม
อะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่นวลนี่จะเป็นคอกาแฟนะคะ
อ๋อ
ไปเลยค่ะ
อันนี้สายขนม
ใส่ขนมเอาใส่
อันนี้สายกาแฟ
<laughs> ประมาณนั้นเอาใช่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรอบๆร้านกัน
อันนี้ นี่สาย สายเลขสายตัวเลข
อันนี้มาสายมูสายมู
ไปมู
สายมู
มูเตลู เดี๋ยวค่อยมาเจอพี่ต้องอีกรอบนะคะเดี๋ยวให้พี่ต้องไปหาอาหารมาให้พวกเรากินก่อนเดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูรอบๆร้านกันค่ะ
มาหาอาหารให้เรากิน
โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่อย่าง
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆร้านกันนะคะ ประตูแบบอัตโนมัติอะไฮโซ
ตัวอัตโนมัติด้วยอ่ะ
เออไฮโซอะ ค่ะระหว่างที่รอพี่นวลขี้นะคะ มาแล้ว กะจะนินทาซะหน่อยพี่ต้องบอกว่าให้แอบดูโลให้แอบดูครัวได้เดี๋ยวเราไปแอบดูครัว
ในครัว
นี่ครัวอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ดูอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อนี่ไงเครื่องทำกาแฟ นี่ ลกๆเลยแบบลกๆเลย อืมมีอุปกรณ์เยอะแยะเลย น่าจะราคาหลายบาทอยู่ มัน
ดูกล้วยไม้
ของข้างในแบบราคาน่าจะหลายบาทเลย
อ๋อว่าหลายแสนแล้วนะคะใช่
เนี่ยดูสิ เราก็จะใช้ความตีสนิทแล้วก็แอบเข้าไปนะคะ แล้วก็อาจจะเอาสิบล้อมาขนเอาไป
นี่ไง เอิร์ธกาแฟสดที่ยังไม่คั่วเห็นไหม
นี
นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ที่ยังไม่คั่วเห็นไหม
อืม
พอคั่วเสร็จมันก็ออกจากสีดำสีแล้วแต่ การคั่วถ้าต้องการเข้มๆเราก็คั่วให้มันไหม้ขึ้น
อืม
หรือนั่นแหละก็ตามสูตรอาจารย์อเมริกาโน่มันก็จะสีเม็ดเข้ม อ่าคาปูก็จะสีเม็ดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้นจ้ะเท่าที่รู้มา
อืม ก็เป็นผู้ชำนาญคนหนึ่งนะคะ
ประมาณนี้
แต่รู้สึกว่าที่นี่เขาจะคั่วกาแฟเองได้นะ
<laughs> เขาคั่วกาแฟเองเขาซื้อเมล็ดกาแฟดิบมา
ใช่ โอ้แบบเบ็ดเสร็จทุกอย่างอยู่ที่นี่นะคะเมื่อกี้พี่ต้องบอกว่าข้างๆตึกจะมีมุมถ่ายรูปใหม่นะคะ
อย่างใช่
เขาเพิ่งสร้างเสร็จสียังไม่ค่อยแห้งแต่ว่าเอ้ยใช่ยังมีกลิ่นสีอยู่แต่ว่า เป็นมุมที่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
อืม
นี่
วันด้า
ก่อนที่จะไปมุมนั้นนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยไม้นะคะ อุ๊ยทำไมมันเหมาะกับพี่นวลขนาดนี้ล่ะ ดูสิ น่าจับจองมาก
สวยมาก
สองทางสามร้อยครับสองทางสามร้อย
ว้าย
ไม้เขาขายด้วยแหละ
ว้ายเขาขาย
ไม้เขาขายด้วย
ขายเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน เห็นป้ายราคาอยู่แบบแบบ สอง สองกระถางสามร้อยบาทนะคะ ไม่แพงเลย นี่ ราคา นี่นะ มีสี นี่ สวยมากเลยอ่ะ
สีนี้สวยอ่ะ
ใช่ สีนี้กับสี
สีเหลือง
แต่ว่าแต่พออันนั้นมาดูใกล้ๆดอกมัน แต่ว่าต้องไปเลี้ยงใหม่ ก็น่าจะสวยนะ
นี่กระถางนี้มีสองสีเห็นไหม กระถางนี้มีสองสีคุ้มคุ้มคุ้ม
ใช่ สามร้อยเอง สองถังสามร้อย เด็กบอย
กระถางเดียวกระถางเดียวร้อยหกสิบ
บอยบอกมาเมื่อกี้
กระถางเดียวร้อยหกสิบกระสองกระถางสามร้อยค่ะ
อืม
ราคาย่อมเยาค่ะราคาย่อมเยา ซื้อได้ซื้อได้
น้องบอยบอก
จับจองได้
ข้างล่างตรงพื้นนี้ก็จะเป็นแบบ มีปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูปลา นี่ถ้าโทรศัพท์ตกก็จบเลยนะคะ รายการเรา
ต้องอย่าตก
นี่
ต้องตกรายการจบ
จบ อุ๊ย อยากกินปลาชุบแป้งทอดขึ้นมาเลย
ตลกละ
ปกติก็กินปลาหางนกยูงชุบแป้งทอดอยู่บ้าน อุ๊ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ไปพี่นวลเราไปดูด้านข้างกัน
เขาทำเสร็จแล้วเหรอ
เขาพี่ต้องบอกว่าเสร็จแล้ว
ไหนดูซิ
นำไปเลย ที่นี่ก็มีมุมให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ไหนคือด้านข้าง
ด้านข้างระหว่างตึก นี่หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
อุ้ยนี่นี่มันดูรูป นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าผู้ชายสีส้ม
อ๋อเออน่าจะใช่
แต่มันไม่น่า
รู้ไม่มีประตูด้วย
โอ้ เข้าได้ไหมน่ะ
มันเปิดไม่ได้ ไปดิ
โอ้โห เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับมุมนี้กัน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นจุดเช็คอิน นี่หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ นี่ เดี๋ยวต่อไปพี่เขาก็จะไปคว้าแชมป์ที่ประเทศลาวนะคะ ป้ายก็จะขึ้นเป็นกาแฟสยามแชมป์ประเทศไทยขีดลาว <laughs> โอ้ มุมนี้สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่เขาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะแอบเข้าไปข้างในข้างในร้านนะคะว่า เอ่อ เจ้าของร้านใช่ เดี๋ยวไปแอบดูสูตรกาแฟนะคะ ว่าเขาทำกาแฟอะไรกันยังไงนะคะ เป็นความลับของทางร้าน
แต่ไอ้ที่มันรกก็อย่าไปถ่าย
โอ้ย ไม่ดุนะคะ ไม่ดุ นี่น้องเอง เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ มาดูพี่ต้องนะคะทำกาแฟ เขาเรียกว่ากาแฟอะไรคะ
เราจะชงเอสเปรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่นะคะ
เอสเปรสโซ่เป็นหัวใจของกาแฟทุกอย่าง
อืม
กาแฟเย็นกาแฟร้อนยังไงต้องเริ่มที่เอสเปรสโซ่ก่อน
อ๋อ
โดยที่วันนี้ก็อาจจะเอา มันเป็นกาแฟเคนยา เคนยานะครับแพ็กเกจก็จะสวยหน่อย
นี่นะคะ เป็นแบบ original นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรอะคะ
ซิงซิง
เครื่องเครื่องซิง
ซิงเป็นตาชั่ง
อ๋อ ตาชั่ง ภาษาไทยก็ตาชั่งบ้านเรานะคะ ตอนนี้พี่เขาก็ตวงกาแฟอยู่นะคะ เหมือนทำเบเกอรี่เลยอะ แบบว่าต้องตวงนะ อันนั้นก็คือเอากาแฟใส่เข้าไปแล้วก็
อันนี้เป็นเครื่องบดครับ
เครื่องบดกาแฟนะคะ กาแฟก็จะออกมาเป็นผงอย่างนี้
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือหนึ่งเอสเปรสโซ่
อ๋อ
แล้วก็จะเสิร์ฟอย่างนี้แหละครับเอสเปรสโซ่
อ๋อเสิร์ฟเป็นช็อตแบบนี้เลยนะคะ
เป็นช็อตครับเป็นช็อต
ว้าว กลิ่นกลิ่นมาเลยนะคะ
ฝากไปให้ย่อหน่อยครับ
อือหือ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเสิร์ฟตรงให้ลูกค้าเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือให้ชิม
ให้ชิมค่ะ
มือโอ้ไม่น่ารักได้น้อย กำลังจะโมโหอยู่ คิดตังค์ไม่รู้เรื่องเลย
ลองชิมดู
อืมมันต้องเติมอะไรอีกไหม
เออเดี๋ยวไป
มันเป็นช็อต มันต้องเติมอะไรอีกไหม มันเข้มข้นมากเลยอ่ะ
มีแล้ว มันแพ้ตั้งแต่เมื่อกี้
ใช่ มันอร่อยมากเลยนวล
เอาพี่นอนขอชิม
อ่ะ เอา
ถืออยู่นะ ถืออยู่นะมันนะ
เออ
หอมอ่ะเอาเอากินก่อนเอากินก่อน
อันนี้เป็นเคนยา
อะไรนะ
กาแฟเคนยา
เคนยามันต่างจาก กาแฟทั่วไปยังไง
เป็นกาแฟจากเคนยา
จากเคนยา
จากประเทศเคนยา
เป็นอาราบิก้า
อาฟริกาแท้
โอ้ย มีอาราบิก้า
เป่าได้น้ำมันร้อน
อ่ะ กินผ่านค่ะรสชาติแป๊บหนึ่ง
รสชาติ รสชาติมันก็จะต่างจาก กาแฟแต่ละพื้นที่
มันจะ
เป็น จีไอ
คิดนานมากเลย
โอเคนะ
มัน จะเหมือน
อืม เข้มข้นดี
เหมือนบ๊วย มีกลิ่นเหมือนบ๊วยมีกลิ่นเหมือน
อืม
เอ่อมะเขือเทศ
เหมือนมัน
ติดปาก
เหมือนมัน จะบอกว่ายังไง เหมือนมันมีอะไรผสมอ่ะเออเหมือนมันมีอะไรผสมมากกว่ากาแฟ
มันขึ้นมันขึ้นอ่ะ
อันนี้ถามแบบถามแบบคนทั่วไปก็คือเวลาเขากินกาแฟกาแฟดำหรือกาแฟเพียวเนี่ยมันจะรู้สึกขมเอ้ยมันรู้สึกเปรี้ยวอ่ะมันรู้สึกเปรี้ยวไหม
ใช่แต่อันนี้มันจะไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่มีรสชาติเปรี้ยวมันละมุนอ่าใช้คำว่าละมุนได้
อืม โอเค
ค่ะ ค่ะขาย
ค่ะแล้วก็มาถึงเมนูนี้นะคะเป็นเมนูอ่าชาเขียวมัทฉะนะคะมัทฉะลาเต้นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
อืมคุณมี สามจี เสริม สี่จี ให้
อืม ตอนกินเข้าไปครั้งแรกนะคะ จะรู้สึกจะรู้สึกได้กลิ่นชาเขียวที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่นวล เป็นแบบว่า มันมันมันจะได้กลิ่นชาเขียวอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่เรากินตามร้านทั่วไป
ชาเขียวแท้ๆใช่ไหมหอมละมุนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่แต่ว่า แต่ว่ามันก็จะออกหวานไปหน่อย หรือว่าเราไม่ได้สั่งหวานน้อย
อ่า
อันนี้หวานน้อย
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะใช่
แต่ว่าแต่ก็ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะคะ
ประมาณนั้น
อุ๊ยพี่อ้อได้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออาหารนะคะ อาหารมังสวิรัติเป็นผัดผักรวมแล้วก็ข้าวกล้องนะ เพื่อสุขภาพ
ผัดผักรวมกับข้าวกล้อง คือที่จริงทุกคนก็หิวกันทุกคนนะคะ แต่ว่าก็จะมีคนเดียวที่รีบเข้าไปสั่งแล้วก็ใช้อภิสิทธิ์พิเศษนะคะ
สั่งกับเจ้าของร้านเลย
สั่งกับเจ้าของร้าน โดยที่พวกเราก็กำลังมึนๆแล้วก็งงๆกันอยู่ว่าเราจะสั่งได้ยังไงเมนูอะไรก็ยังไม่เห็นเลย
มึน อืม เออเราก็เล็งแต่น้ำอย่างเดียว
อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความกันเองนะคะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้รับบริการ
เราก็เลยได้เรียบร้อยทุกอย่างครบกาแฟสองอย่างข้าวหนึ่ง
เราก็เลย
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะ เมนูนี้ เมนูนี้นะคะที่สั่งมาเป็นอเมริกาโน่เย็นก็คือเป็นเมนูที่ตัวเองกินประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านไหนเพราะจะเป็นคนที่ไม่กินน้ำตาลไม่กินนมนะคะก็เลยเมนูเนี้ยเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
อ๋อ มันจะออกขมๆใช่ไหมคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราแต่เราจะลองมาชิมดูว่า ความกลมกล่อมของกาแฟรสชาติของกาแฟมันจะแตกต่างจากที่เราเคยทานไหมนะคะ อืม ก็ ถือว่าโอเคนะคะถ้าตามที่กินคือมันจะไม่ขมมากจนเกินไป และจะไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปก็ถือว่าใช้ได้ค่ะในระดับหนึ่งนะคะแต่
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบใช่ไหม อ่ะเผื่อๆไว้หน่อยให้พัฒนาให้สักแปดนะคะ
ให้แปดอ๋อ เต็มสิบให้แปดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น
อ่าเมนูต่อไป
พี่อ้อนะคะ เมนูนี้อะไรอะคะ
อันนี้คือเอสเปรสโซ่นะคะเข้มเท่
อะไรนะ
เอสเปรสโซ่
แฮมเท่
เข้ม
เข้ม
เท่
เข้มเท่อ๋อ โหเอ้ย
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะเอสเปรสโซ่หวานน้อยแต่ว่ามีสั่งอีกเมนูหนึ่งอยู่นะคะ
อีกเมนู
เมนูหนึ่งอยู่เดี๋ยวจะให้เราเราจะให้ดูการแต่งหน้านะคะขอบคุณค่ะ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอันนี้ดอกอะไรคะ
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายโรสต้า ใบไม้ลายใบไม้
ลายใบไม้นะคะ
นั่งล่างมองไม่เห็น
ลายใบไม้
ลายใบไม้เหรอ
เมนูนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้
ติ๊งสั่งอะไรมา
ลาเต้ร้อน
ลาเต้ร้อน
โอ้กินทั้งเย็นทั้งร้อนเลยคุณนาย
ลายใบไม้ จริงๆตั้งใจจะกินอันนี้แต่ว่า ไม่รู้จะสั่งยังไงก็เลยสั่งอันนี้ก่อน
พี่อ้อชิมเร็ว พี่อ้อชิมเร็ว
จริงเหรอคะ เราต้องทำไงบ้างเราต้องกินเลยใช่ไหม
กินยังไงเหรอ
โหโหนายก
หูบ
ตัวเองขนมพี่ต้องขนมต้องอยู่ตรงนี้
อะไร อะไรคือหูบ ดูนะ อื
อืม
ม
ต้องกินอันนี้ก่อนค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
รสชาติเป็นไงคะ
ละมุนค่ะ
มันขมอ่ำลำไหม
หอมละมุนไม่ขมหอมหอมละมุนกลมกล่อมหอมนมหอมนมมากๆ
อื ม
มันจะคล้ายๆนั่นไหม
จริงๆเราก็จะไม่อยากไปจะไปเปลี่ยนรูปร่างอะไรเขามากมายนะคะ
ตะโก้ ไม่ใช่วุ้น
เราก็แอบเสียดาย
ให้เพื่อนดมดูนะคะอืมได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
หอมค่ะ
แก้วต่อมานะคะแก้วต่อมานะ
เดี๋ยว เอาพูดเมนูอะไร
ตัวเล็กสั่งอะไรอ่ะ
ไม่หนูก็บอกว่ามันคือเมนูอะไร
ก็คือชาพีชค่ะ
ชาพีชรสชาติ
ชาพีช
รสชาติก็เหมือนชาพีช
ไม่อร่อยหวานเปรี้ยว
ก็อร่อยค่ะพอดี
ถ้าเทียบกับร้านอื่นที่เคยทาน
อะไรนะ อะไรนะ
เคยไปกินอีกร้านหนึ่ง
รสชาติยังไม่ถึงใช่ไหมอ๋อ
อืมเขาอาจจะเน้นไปในทางกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะร้านนี้แล้วก็อุ๊ยมีขนม
อืม นี่อันนี้แนะนำอันนี้นำเหนอนำเหนอนำเหนออันนี้คือขนมถ้วยเป็นขนมถ้วยที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานมาในศรีสะเกษอันนี้รีวิวเลยนะคะถ้าใครยังไม่เคยทานมาทานดูนะคะราคาย่อมเยา
เอ่อ
อร่อยมาก
ราคา ไม่นะคะอืม
อืม มาก
ก็คือขนมถ้วยขนมถ้วยขนมถ้วยของร้านพี่นวลบอกว่าอร่อยมากนะคะ
ทานกับกาแฟขมๆกลมกล่อมมากเลยค่ะบอกเลยบอกเลย
รสชาติมันจะไม่ตัดกันล่ะ
ก็อาจจะตัดกันแต่คือเป็นคนชอบขนมถ้วย
ไม่มันจะได้มันจะได้มันจะได้อีก
สรุปว่า
มันจะได้อ่ามันจะได้อีก
feel หนึ่งใช่
feel หนึ่ง
มันจะมี
คือกะทิเขาเนี่ยก็คือน้อยน้อยคนน้อยเจ้านะที่จะทำกะทิได้ขนาดนี้ก็คือถ้ากะทิแบบเนี้ยก็คือแบบเป็นสูตรแบบ original จริงๆนะคะเชื่อเลยเชื่อเลย
อ๋อ
สูตรเฉพาะของเขาด้วย
ตามหาตามหาใช่
ตามหา
เป็นเป็นเมนูตามหาเมนูตามหา
อืม
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อิ่มกันแล้วนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วอ่ะคิดตังค์เมนูแล้วจุ๊บทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบบาท
ก็ถือว่าแพง
แล้ว
ไม่ใช่ ถือว่าไม่แพง
<laughs>
ก็ประมาณนี้นะคะ ใคร
คือเอาตรงๆเนาะร้านนี้เขาเน้นขายเครื่องดื่ม ส่วนอาหาร ส่วนอาหารเนี่ยก็คือเป็นเสริมเผื่อคนนั่งนานๆเผื่อคนหิวเนาะมันเดินทางไกลอะไรเงี้ยก็รสชาติถือว่าใช้ได้พอสมควรนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าอร่อยเลิศอะไรขนาดนั้น
โอเค โอเค
หมอเด็กหมอเด็กหมอเด็กสี่แยกวังเตา
ก็ เดี๋ยว เราออกจากนี้ไปเราจะไปแวะซื้อกล้วยไม้เพราะว่าเขามีขายกล้วยไม้หน้าร้านนะคะ
เทศบาล เทศบาลหนึ่ง
ต้นละเอ้ยกระเช้าละ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ร้อยหกสิบบาทสองกระเช้าสามร้อย
เทศบาล
โอ
นะคะ
หนึ่งนี่อยู่วัดอะ
เคเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะคะ กระกระเช้ากล้วยไม้ก็สวยซื้อเป็นของขวัญได้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป
แล้วก็จะดี
ดูกล้วยไม้ข้างนอกกันนะคะไปกันเลย
ร้านหมอที่ไหน มองนี่มองนี่
ชวนน้านวลไป
รถจะชนเราไหมเนี่ย เดินไปก่อน เขามีเซ็นเซอร์อยู่ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านกาแฟสยามนะคะ ของพี่ต้องนะคะ
ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว
ไม่ต้องมา ก็ได้กินกาแฟสมใจกันทุกคนนะคะ
สมใจมากด้วย
ให้ภาพรวมภาพรวมนะคะคะแนนเต็มสิบพี่ๆให้เท่าไหร่คะ
เยอะมาก
ภาพรวมให้แปด
แปดพี่อ้อ
ให้แปดห้า
ให้แปดจุดห้านะคะ ก็สรุปก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปรีวิวร้านไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พี่นวล ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องคาปูโน่โคเอกันด้วยนะคะ
ลืมกด subscribe ให้น้องตรงนี้นะคะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
บาย
ย
ย